ผมสิให้เบิ่งหยังพี่น้อง ไข่ อันนี้คือไก่ไข่แม่เดียวเด้พี่น้อง มันคือหน่วยบ่เท่ากันมัน เนี่ยอยากถาม อยากถามพี่น้องว่าไข่ไก่มันคือหน่วยบ่เท่ากันครับ เนี่ยไก่มีแม่เดียว เนี่ยแม่เดียว ตัวผู้สามไหม ตัวแม่หนึ่ง แต่ว่าผมสิเว้าหยังให้ฟัง ตัวผู้มันมีตัวใหญ่ ตัวน้อย แล้วก็น่ะ มีอีกตัวหนึ่ง มันสิเกี่ยวกับกรรมพันธุ์เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันใหญ่ ไข่ก็ใหญ่ จริงไหมน้อง เพราะว่ามันน้อยไข่ก็น้อยจั่งซี้บ่ บอกผมแหน่เด้อครับ